มึงเกือบตายเป็นไอ้ใครเอามาจอดใครเอามาจอดข้างกู อ้าวเราไปซิดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในเกม GTA Zombie part ที่สองนะก็อยากจะบอกว่าเราอยากจะมาล้างแค้นกันอีกรอบหลังจาก part ที่แล้วเราโดนกูโดนเด็กเกรียนยิงตายกับเบเกตโคตรเกินเลยเปรตเลยมันยิงกู แล้วก็รอบนี้อยากจะบอกว่าไอ้ carbine ที่กูถือนี่เป็นกระบอกสุดท้ายแล้วหลังจากนั้นเราจะต้องใช้แต่เก้ามมนะทุกคน เพราะว่ามันหมดแล้วไอพีมันฟาร์มมาของหมดแล้วหรือไม่กี่คันไอ้รู้สึกว่ารถนี่จะโหลยโทษรู้ทุกวันทุกวันนะ ไอ้รถหุ้มเกราะตอนแรกไปไหนแล้ววะ
เริ่ม เริ่มหมดเงินละ
เฮ้ยโอเคไปกันเถอะพวกเรา
โอเค
โอ้ยเฮลิคอปเตอร์
มาเป็น
อยากได
ขอขึ้นด้วยได้ไหมครับพี่
แก๊งว่ะ
ผมอยากได้ภาคพี่ผมขอเลยนะให้ไม่เป็นไรพี่เรายังมีเด็กเด็กเด็กในสังกัดเราไม่เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออเดี๋ยวเราค่อยไปไถของมันพวกมันมีฮอมีของปืนอาจจะมีบาซูก้าให้เรานะ ขอหน่อยเถอะเว้ยพวกนี้มันเล่นกันทั้งวันทั้งคืนเลยไอพี่เอาไอเชี่ย
อุ้ย
เฮ้ยมันเอาแน่มันมันเอาแน่มันเอาแน่
ระวังนะ
เออเรายังเรายังไม่ออกนอก safe zone เรายังเล่นเล่นเล่นลิ้นแบบไอเด็กคนนั้นไง
อย่าไม่ออกดิ เออเล่นลิ้นเล่นลิ้นเล่นลิ้นหน่อยเล่นลิ้นหน่อยต้องเล่นลิ้นกับมันไอ้เหี้ยพวกเราคือคนที่เล่น
อ่าเล่นลิ้น
GTA เป็นถึงไม่รู้กี่ปีเลยนะเว้ย
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย
เฮ้ยอุ้ยไม่รู้จะอยู่
ผมผม ผมยิ้ม
ไม่รู้จะอยู่
มันมาดักหน้า safe zone มุ้ย
อ่าแน่จริงออกไปเจอหรือเปล่า
อุ้ยดูมันมีใบมีดด้วยกระรถมันอะ
เออเออมันมีใบบี้ไอ้เหี้ยใบบี้ข้างๆที่เราเคยฆ่าเด็กไงพี่
โอ้ไปแล้ว
มึงจะซ่าเกินไปละไอ้เปรต
ไปแล้วไปแล้ว
เชี่ยมันตามเรามาแน่
มันตามแล้วมันตามแล้ว
มันตามไหม
โอ้
มันมันหายไปโอเคมันหายไปดีดีไอพี่หาหาที่ยิงเลยพี่เหี้ยรถ
ไม่ตามไม่ตาม มันไม่ตาม
ในคนคนคนมันชอบอยู่แถวเนี้ยเว้ยเยอะเยอะ
เราแบบ เหี้ยแถวสะพานแถวซอกสะพานเนี่ยมันชอบอยู่เว้ย
ระวังอัด
เอ้ยอยู่อยู่บนร้านขายเสื้อไหมคนมันแคมป์กันเยอะนะรู้สึก
เออว่ะก็ดีนะก็ดีนะร้านขายเสื้อ
เออ ร้านขายเสื้อข้างบนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวไปจอดหาที่ขึ้นก่อน
นี่จะเป็นเซิร์ฟเวอร์เรานี่กูไม่กลัวเลยนะแต่ตอนนี้รู้สึกเหมือนรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเหมือนก็จะโดนยิงตลอดเวลาเลย
<laughs> จูโหด
<laughs> เราต้องหาเรา
เราจะเราจะเราจะขึ้นไปที่เดิมวะบุมเอาไง
ที่เดิมเออก็ได้นะก็ได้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 ตอนนี้เราเรามีปืนแล้วตอนเนี้ย
ไอไอลานจอดรถข้างบนอ่ะเออ เฮ้ยนี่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 คนวิ่งเข้าไปข้างในอ่ะ
ไหน
เฮ้ย
ไปครับผมครับผมยิงยิงยิง
เอ๊ะ
ไอ้ตกลงมาตายตกลงมาตายมีอะไรบ้าง
กระดาษร่วง
ไม่มีนะมันเก็บมันเก็บหมดแล้วมันเก็บของหมดแล้ว
ผมมันรู้ตัว
เชี่ยเฮ้ย
ขึ้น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 
มันรู้ตัว
ขึ้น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 รีบขึ้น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 ไอ้เมื่อกี้มันไปไม่
ขึ้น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 
เร็ว
ถึงความจริงอยากไปขึ้นขนาดเลยน้อง
เฮ้ยเหม็นเก่งเลย
ได้แล้วศพหนึ่งเว้ย
โอ้ยนี่ตรงนี้สุดยอดเลยบูม
เออว่ะ
อยู่ตรงนี้แหละ
ไอ้เหี้ยใครขึ้นมาตายหมดอะกูบอกเลยตรงนี้อะกูบอกเลย
เฮ้ยเอ้ยฮอเดี๋ยวฮอ
โอ้ ย
เฮ้ย
ไปจอดเราเปล่า
ขึ้นขึ้นหน่อยขึ้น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 
เชี่ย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 
ไปจอดจอดจอดตรงข้ามจอดตรงข้ามจอดตรงข้าม
มันมันจอดมันจอด
มันจอดตรงข้าม
เสียงเหี้ยอะไรไปหมดวะเหี้ยตุ้เล่นได้ไหม
โอ้วุ่นวายวุ่นวายมากหลายอันมากข้างล่าง
กลัวแล้วจ้าโอ้
ข้ามมันจอดตรงข้าม
โอ้ย หืมไอ้ข้างบนข้างบนบุ้ม
ฮะ
เฮ้ยขึ้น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 มันอยู่ข้างบนเรา
โอเคโอเคบนหัวได้ปะ
เออบนหัวขึ้นไปเจอเลยขึ้นไปเจอเลย
มาจะได้ยินเสียงวิ่งแล้วรีบไปเร็ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นดูก่อนดูก่อนดูดูล่างดีก่อน
ไหนวะ
มาอยู่ไหนวะ
อ๋ออยู่ข้างบนตึกข้างหน้าตึกข้างหน้าตึกข้างหน้า
ไปหอ
เสียงฮอเต็มไปหมดเลยเฮ้ย
เฮ้ย ข้างล่างนั่นเหี้ยอะไรเต็มไปหมดวะ สงครามโลกไอ้เหี้ย สงครามโลก เฮ้ย
ข้างล่างข้างล่างรถเต็มเลยอ่ะ
อ๋อ
อุ้ย ข้างล่างข้างล่างคนคนคนไอไอคนที่เรายิงไว้มันมันกลับมามันกลับมา
ไอ้นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่นนั่นตึกตึกตรงข้ามเลย
บ้าจริง
ตึกนั้นตึกนั้นตึก
ว่า
ตึก
นั้น
ตายเหอะ
ไหนตึกไหนตึกไหนตึกไหน
นู่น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 
อุ้ยฮอฮอฮอ
มันแอบมันแอบมันแอบ
โอ้ยยิงยิงไกลอะยิงยากอะตรงเนี้ย
ใช่มันแอบอยู่หลังกำแพงเอ้ยพออืมยิง
ไอ้เอาอย่างนั้นเลยไม่เก็ต
โอ้ย
ไม่โดน
ไอ้
โดน
เฮ้ย
เฮ้ยแต่มันจะระเบิดอยู่แล้วนะ
นั่นใครอะ เฮ้ยเฮ้ย
ไปวะ
มันจะฮอรีบอม้
เฮ ย
เฮ้ยมันไล่กันอยู่ดูดิกระดาษแอคชั่นโอ้มันเก็บมันเก็บมาแล้วยิงมัน
แจมไหมแจมแจมไม่ยิงหัวสิบ damage ได้
ไม่ทัน
ไอ้ไอ้
โอ้
ไอ้ไอ้กูไอ้ไอ้กูไอ้ไอ้กู
ตึกตรงข้าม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 
โอ้มันยิงมามันยิงมามันยิงมา โอ้ยโดนก่อโดนก่อเจ็บอยู่เจ็บอยู่
โอ้ยมันพี่มันเก่งจังวะยันแม่มันเก่งจังยันเก่งจัง
เก็บรถเก็บรถก่อน เสียดายเสียดาย
ไอ้มันเก่งจังมันเก่งจังวะ
มันเจ็บมันเจ็บมันเจ็บผมยิงโดนสองแล้ว
โอเคเข้าเข้าเลือดแล้วใช่ไหมเข้าเลือดแล้วใช่ไหม
ใช่เขาเลื่อนแล้วเขาเลื่อนแล้ว
กูขอใส่กล่องก่อนได้เปรตเลยใส่กล่องก่อนโอเค
โดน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 เจ็บ
เราจะข้ามไปเก็บของไงวะ
ไอ้ ไอ้มันยิงเหลาก่อนกูได้เป็นตาเลยพี่มันโคตรเก่งไอ้ขบวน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 
ไปบนบนบนราคาราคามา
นี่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 อุ้ย
ราคา
ไอ้เปรตไอ้กระสุนหมด
กูจะตายกูจะตายกูจะตาย
กระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมด
ใส่เกาะก่อนใส่เกาะอย่าอย่าดันกูออกมาอย่าดันกูออกมาใส่เกาะก่อน
เยี่ยกูใส่กล่องก่อน ก็อยู่ไหนไอ้คนโดนไอ้เหี้ยไม่เก็ตตายแล้วแม่งเอ้ย
ไปเกตเอาไปเกตมา
หัว
แม่งเอ้ย
ว้าวมันยิงหัวล้านกู
ไอ้เหี้ยนี่ ไอ้กูฆ่ามันได้
โอ้ยโอ้ย
โอ
เก็บของบุ้มเข้าเขาจะได้หมดเลย
้
โอเคโอเคโอเค
เก็บของเก็บของ
เก็บของเก็บของ
โอเคโอเค โอเคกูเอารถกูเอาของมึงมาเอาใส่ไปใส่ไปบูมใส่ไปหมด
เก็บไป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 รีบไปเสริมรีบไปเสริม
กำลังไปกำลังกำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไป
ไม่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 บูมไม่ต้องรีบบูมไม่ต้องรีบ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปบุ้มกูรีบกูรีบมึงมึงอย่าอย่า
กูยอมกันอะ
ที่ไหน
อย่าตายอย่าตายอย่าตาย
เชย เชย
เอาปืนที่กระสุนเยอะที่สุดออกมาก่อน
ไอ้ใครกระโดดลงมาไม่ได้เขากระโดดลงมาเอาโดดลงไปตายไอ้ควาย มันโดดลงไปตาย
เฮ้ย
เราเสือมาแล้ว
เฮ้ยโอ้พวกมึงทุกคนมาเร็วเข้า
ไอ้จังจังหวะนี้เลยเราพยายามมาตายอยู่ตรงนี้
เฮ้ยมันมันมันจะมีคนอยู่ข้างบนมันจะมีคนอยู่ข้างบน
เฮ้ย เราพยายามมาตายอยู่ไปเกตเราพยายามมาตายอยู่
นี่ ยิงเกือบตายยิงเกือบตายเปรตมึงเกือบตายเปรตไอ้ใครเอามาจอดใครเอามาจอดข้างกู
พยายามมาตายอยู่พยายามมาตายอยู่ที่
ไอ้เหี้ยก่อนนี้
ไอ้
กำลังเสริมตายหมดแล้วมึง
กำลังเสริมตายแล้ว
ไอ้เหี้ยมันยิงกูตายกลางอากาศเลยยังไม่ทันได้โดดเลย เหมือนปืนจะเล่นลงเรื่อยๆนะทุกคน
เมื่อกี้กูลดขนาดเป็นอูซี่แล้ว
ใส่กระสุนเข้าไปโอเคเพื่อนกูพร้อมลบแล้วตอนนี้
เดี๋ยวขอขอปืนก่อน
ชักกระสุนแล้วขึ้นไปรอแล้วกูให้มึงดูแต่ละคนดีโคตรมหาลัยเลยอ่ะ
ปืนน้อยลงเลย
พี่กูอยากได้อ่ะพี่กูอยากได้อะไรมหาลัยแบบนี้บ้าง
เอาแบบพี่เงินแสนหนึ่ง
เอาเอาครับเอาเอาอ่ะ
ไม่มีกูไม่มีกูขอโทษ
ไอ้ไอ้ผมไปผมไปกับมันผมไปกับมันแล้ว
ไป ไหนกันแต่โล
ไอ้ ไอ้เบเกตอย่าไปกับมัน
มันมันจะดักฆ่ามึงมันจะดักฆ่ามึง
ผมไป
ไอ้เบเกต
ผมไปกับ
กระโดดลงมาหาแม่ ไอ้พี่กูกูไม่รถพี่กูไม่รถกูไม่รถ
safe zone ไม่ตาย
อ๋ออ๋อรถมากูรถกูหมดละ
โอ้นี่ไง
เออเราเก็บกด เค นะต้องจอดให้สนิทก่อนแล้วค่อยกด
มัน
เคเว้ยอ่ะโอเคงั้นกูขับเอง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 
มันต้องขึ้นมาขับพี่มันต้องขึ้นมาขับมันต้องขึ้นมาขับ กูไม่ขับกูไม่ชอบ กูหวาดเสียว
โอเคโอเค ถั่วแรกขับเอง
ปืน ปืนผมก็มามากันแล้วมา
ไป ไปกันมา
เฮ้ยมาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
พาไปลุ้นของไอ้ต้องพาไปลุ้นของ
พาไปเลย พาไปลุ้นของก่อน
ต้องพาไปลุ้นของหน่อย
ไม่มันตายก็เราตายตอน
ต้องเป็นมันสิวะ
โอ้
เฮ้ย
โอ
ยยิง้อยู่จอดนะเฮ้ยใครตายเนี่ยเอาตายเลย
ย
เฮ้ยไปเถอะไปเถอะไปเถอะเรายังมีคนอยู่ในรถเราอยู่นะ
เฮ้ย
คนไทยเปล่าคนไทยเปล่า
มันเป็น
เบา
ไม่คุยอ๋อ
เฮ้ยมันพูดอะไรวะ ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหลเฮ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ยคนไทย
ไม่ใช่ไม่ใช่คนไทย
คนไทย
enemy enemy
เฮ้ยคนไทยคนไทยเนี่ย
คนไทยเป็นคนไทยมันเป็นคนไทย
คนไทย
สำเนียงไทยสำเนียงไทย
ไอ้พามันไปฆ่าที่ลึกๆพามันไปฆ่าลึกๆไปแอบเข้าซอกฆ่ามัน
สวัสดีครับ เฮ้ยแต่แต่ของมันน่าจะเก็บไว้ในคอนเทนเนอร์หมดแล้วนะบุม
ใช่เขาน่าป้องกันตัว
เอาเพื่อความสะใจเว้ยฮัลโหลนายมีกระสุนป่ะ
What
ไปไม่ได้
มันยิงมัน
ไม่ได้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 
กูตายกูตาย
ไอ้เหี้ยแม่มาอยู่ในนี่ทำไมมึงอ่ะ
อ้าวกูนึกว่ามันจะนึกว่ามันจะ
โอ้เอ็มจี
friendly
มันไม่เป็นรี่มันหลอกฆ่าเราอยู่แล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวกูขับรถไปนะของวางไว้นั่นแหละลองวางไว้นั่นแหละพวกมึงอยู่ที่เดิมใช่ไหมกูไป
ใช่
ใช่
รับกูไปรับกูไปรับ
มึงไอ้เหี้ยมึงจะไว้ใจมนุษย์เกินไปแล้วไอ้พี่
แต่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 ว่า
เมื่อกี้กูไว้ใจมันเต็มที่เลยกูนึกว่ามันจะไม่ฆ่าเรา
ใช่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้พี่ทำอย่างนั้นไม่ได้
เหี้ย มึงไม่เคยเถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถก็ไม่คดเหมือนดึงในน้ำใจคนเลยพี่มันไม่มีทางไอ้
เฮ้ย
อะไร
ซอมบี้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 
ซอมบี้หรือคนโอเคซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ บ้าเฮ้ยเสียกระสุนด้วยใช่เหตุนะเนี่ย
มึงอยู่ไหนกันวะที่เดิมปะ
ที่เดิมที่เดิม
กูอยู่ที่เดิมกูอยู่ที่เดิมกูอยู่ที่เดิมเหี้ยซอมบี้มาเต็มหมดเลยเปรตเลยไปเกตเราต้องเราต้องรีบขึ้นเรารีบขึ้นที่สูงก่อนน้อง
มันต้อง
โอเคไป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 กินขึ้นมาเร็ว
มาขึ้นมาขึ้นมา
ไปเดิมไปเดิมไปเดิม
สอนอไหม
เฮ้ยเอากัน
<laughs> สอนอ
ได้เลยไปสนกันดีกว่าพวกเราไปสน
เออไปสนได้
มันเหมือนเราเก็บของไม่ค่อยจะทันเลยไอ้เหี้ย
<laughs> เออตกตลอดเลยตกตลอดเลย
ปัญหา ปัญหาของเราไม่อยู่ที่รถด้วยไม่ที่
โอ้
เฮ้ย
คน
เฮ้ย โอ้
โห
โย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 
อืมจอดไหม
ยี่ตรงเหี้ยนี่คนเยอะที่ไหนล่ะเลย
จอด
เอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครจะใครจะจอด
ฮะ ฮะไอ้เฮียนี่จะทำอะไรมึงจะทำอะไรมึงจะทำอะไร
อุ้ยสงครามสงคราม
ข้างบนไม่คนสงครามไอ้ข้างหลังมาจอดพี่ข้างหลังมาจอดไม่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 
มันจอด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 มันยิงมันยิง
เออ
ใจเย็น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 
ไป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 
มันยิงมันยิง
ต้องใจเย็นๆต้องเล่นใจเย็นๆวนกลับไปที่เดิมไหมกูได้ยิงอยู่นะตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ ไป
โอ้ เฮ้ย
ไปมันจอด
ไอ้เหี้ยตีหัวกูตีหัวไอ้แม่งไอ้เหี้ย ไอ้แม่งไอ้
ตบคอเนี่ยเฉยเลย
ไอ้เรามาตบหัวกูเนี่ย
ไอ้สัตว์แล้วมึงจะกดลงรถทำไม
มันมันลงรถมันยิงรอยิงเราแล้วเมื่อกี้ต้องสู้แล้วลุ้นคืนไง
ไอ้ปืนเริ่มหายไปทีละอันเริ่มหายไปทีละกระบอกสองกระบอก
กูเลยแต่ไม่เป็นตัวอะไรอยู่
สวมใส่เกราะชุดสูทอาร์เมอร์
หาหาปืนก่อน
reload เอส เอ็ม จี จะหมดแล้วนะ
ไม่มีแล้วผมกระบอกสุดท้ายแล้ว เอส เอ็ม จี
โอเคสุดท้ายสุดท้ายเราต้องได้อะไรกลับมาบ้างแหละโอ้โหกลัวร้อยนัดลงมาเลยวะ
เฮ้ย ขนาดนั้นเลยวี
เออกูจะฆ่ามันไว้
แม็กซีเลยเพื่อนแม็กซีเลยอะ
มันไส้ heavy machine gun เลยเพื่อน
กูจะรอดูได้ยิงไหม ไอ้พวกเหี้ยนี่เล่นเก่งชิบหายเฟรด เฮ้ยมีคนยิงอยู่ใกล้ๆเลย เฮ้ยไปดูต้นตอไหมไม่ได้กันไปดูต้นตอมันไหม เดินไปดูต้นตอไปดูต้น
ไม่อยากดูเลยว่ะ
ไม่อ้าว
อ้า
อ่าเซิร์ฟลี
ไอ้ไอ้ซับลีไอ้สัตว์ไอ
ลี
รีสตาร์ท
้
เซิร์ฟ
เอา
เซิร์ฟรี
แล้วแล้วก็ของอ่ะ
ของก็น่าจะอยู่ในตัวนะ
แล้วเกิดมายังอยู่ที่เดิมไหม
น่าจะอยู่ที่เดิมป่ะ
โอเคหลังจากที่เรารีเซิร์ฟเวอร์มาตอนนี้นี่คนกำลังน้อยอยู่เราต้องรีบไปหา spot ดีๆเร็วเข้า แล้วก็ทุกคนรีบๆเข้ามาด่วน
ใช่
คือเมื่อกี้ตอนเซิร์ฟหลุดอ่ะรถหาย
เลย เออปืนปืนของก็หายเว้ยกระสุนหายเยี่ยต้องของหายหมดเลยเยี่ยโคตรแย่เลยแย่แล้วแย่แล้วล่ะ
รู้มาหายไปเลย เออเหลือรถอยู่คันเดียวอ่ะบูมรถอยู่คันเดียว เออแต่แบบ
สวมใส่เกราะไหนมีรถคันไหนบ้าง
เออเหลืออยู่คันเนี้ยไม่มีทางเลือกแล้วบูมก็ใช้ใช้ไปก่อน
คันสุดท้ายคันสุดท้ายแล้วเหรอ
คันสุดท้ายคันสุดท้ายคันสุดท้ายหมดแล้ว
ไอ้เหี้ย มันตลกกันแล้วมันนั่งได้สองคน
เอ้ยทำไงอ่ะเดี๋ยวเออเดี๋ยวกูนั่งมอไซค์เดี๋ยวกูนั่งมอไซค์ไอ้บูมขับไป
โอเคโอเคโอเค
ขับไปขับไป
ไอ้เหี้ยนี่อย่าขโมยรถกูนะ
เดี๋ยวกูนั่งมอไซค์ตาม
อย่าขโมยรถกูนะไอ้พี่พี่ลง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 โอเคโอเค
อ่าขึ้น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  ขี่มอไซค์ตาม
ไปเก็บไปเก็บขึ้นมาน้องขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
โอ้ซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเออโอเค
ซอมบี้มันกัดนิ้ว
โอ้โหรถโคตรเหี้ยเลยพี่
มันเหลือแค่นี้แล้วหรือหรือจะมานั่งมอไซค์อ่ะ
รีบไปหาที่เลย
เดี๋ยวกูนั่งเดี๋ยวกูนั่งตามไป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 หาที่แคมป์แล้ว
ไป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 หาที่แคมป์ก่อนไปนำนำเลยนำเลยไปสอนอไปสอนอไปสอนอโอ้ความเร็วเหี้ยไปความเร็วเหมือนจะตายทั้งรถเลยเหี้ย เฮ้ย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 
กูไปดูให้เดี๋ยวกูไปดูลาดเราให้
โอ้เกือบไปเกือบไปพี่ไปดู
เดี๋ยวดูลาดเราให้บุ้ม
ไม่เอาดูแล้วตายนะพี่กูกำลังจะใกล้ถึงสอนอแล้วอีกไม่นาน เราเราเข้าไปอยู่ข้างในเลยป่ะ
เออกูอยู่ข้างสะพานเนี่ยเห็นไหมเห็นกูไหมกูวิ่งอยู่
เออข้าสะบานข้าสะบานกูกูไม่เห็นกูต้องโอเคกูเจอแล้วเราแจ้ตรงไหนตรงไหนตรงไหนเจ้าตรงไหน
เห็นแล้วด้านขวา
เออข้ามไปดูวะถ้าข้ามไปดูเราตายหมดรถเลยนะจะข้ามไปดูป่ะแอบแอบแอบไปไหมเนี่ยด้านใต้เนี่ยลอดลอดลอดไปก็ได้เนี่ย
เออแอบ แอบไปแอบไปแอบไปไปลอดใต้สะพานไป
เข้าเข้าจากด้านหลังเข้าจากด้านหลัง อุ้ยเสียงเสียงมันอยู่ใกล้ๆเราอะ
แล้วมันมาแล้วพวกมันมาแล้วเหี้ย
มันโอ้มันเจ็ตมันรถเจ็ตด้วย
นี่เข้าข้างหลังเข้าข้างหลัง
มึงอย่าจ้าเอ๋ baby doll ตรงนี้นะมึงไอ้สัตว์เอ้ย กูลากกระสุน
ผมมีแค่ปืน
ชี้กูลืมลากกระสุนลงเกือบแล้วเกือบไม่มีปืนเกือบแล้วไอ้สัตว์เอ้ยกูเข้าทางหลังได้เหรอ
เปลี่ยนเปลี่ยนกระสุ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 น ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นนะใจเย็นนะค่อยๆไดนะทุกคน
ใช่ถ้าเราอยู่ใกล้ๆกันเราตีกันนะระวังนะ
แต่จะข้อหัวแบบเมื่อกี้
เราอย่าดักคนใดนะอย่าลืมนะโอเค
เข้าไปเข้าไป กลัวจังเลยโอ้ไม่เก็บไปก่อนเลย
กดกดย่องกดย่อง
ไปเก็ตยิงไปแก๊กไม่มีกระสุน
<laughs> มีมีแป๊บแล้ว
แต่กูกูไม่มีเกาะนะทุกคนเกาะหมดแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูนำให้เดี๋ยวกูนำให้อย่าตีหัวกูนะอย่าตีท้ายต่อยนะเจ็บนะ
ผมมีเกาะอยู่มีเกาะ
ไปกด control ไหมย่องไง
แต่กด control ย่องไว้อยู่
เดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูให้พี่ขึ้นไปดูให้
ไปอย่าอยู่ติดกันอย่าอยู่ติดกัน
ไอ้ยืนกันยืน โอ้ที่การเช็คเช็คมุมเช็คมุม
เล่นเป็นเดซี่
เฮ้ย
ไอ้กูดูเหลี่ยมให้
นั่นคนปะ ไม่ใช่พัดลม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 
เฮ้ยนั่นคนปะ อ๋อนั่นธงหนูคุณ
ไปข้างหลัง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 
ไป
ตาย
เฮ้ยเยี่ยม
อืมเก้า
ไอ้ข้างหลังเรามีคนนึงข้างหลังเรามีคนนึง
เฮ้ยหลบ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 
ลบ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 
เฮ้ยเกือบตาย
ใส่กรอบปั๊บ
กูเกือบตาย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 
หลบหลบ
ลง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 
หลบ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 
ตายกูตายเกือบตายเกือบตาย
ลงลงลง ไปยังไงไป
ไอ้
ไปลง
ไอ้ กูยังไม่ทันได้ยิงเลย แม่งเอ้ยเมื่อกี้คนที่มึงยอกตามมาเนี่ย
กลายเป็นผู้เล่นใหม่เลยไม่เหลือ ไม่เหลือ ไม่เหลืออะไรแล้ว
โอเคพี่ลินเบเกก็ต้องจบกันไปแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็เกม จี ที เอ Zombie ของเราก็อยากจะบอกว่าเป็นความเจ็บใจ เป็นความเจ็บใจลึกๆที่เจ็บมากๆเลยไม่อยากจะเชื่อว่าจะถูกอะไรอย่างนี้ทำไมว่าทำไมอะไรที่มันได้ดีๆทำไมมันต้องพังตลอดว่าชีวิตพวกเราเนี่ยฮะว่าคือตาตลกแล้วไงกูเป็นตัวตลกกันหน้ากูเป็นตัวตลกไหมวะไอ้เฟกกูเป็นตัวตลกไหมวะไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวเราจะให้ลูกเด็กของเราพาไปเอาของมาโอเคปะ
โอ้ได้เลยแบบมาเป็นสิบคนเลยป่ะ
เราจะเออ เออเออแล้วก็แบบขอเฮลิคอปเตอร์ถ้าเรามีเฮลิคอปเตอร์ทุกอย่างจบเว้ยจริง
เออ
เออเดี๋ยวรอก่อนนะรอก่อนรอวันที่พวกกูจะ comeback ก่อนไอ้พวกเปรตเลยกูขอลาบ้านกูจะล้างแค้นได้ได้เปรตเลยโอเคครับสำหรับใครที่มากดไลค์นะใครบาบูมิตี้และเบกิตต้องขอขอบคุณขอบใจกับไปแต่ thank you นะจุดๆนี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะดูคลิปอื่นก็สามารถดูได้ในรายการ OPZ TV หรือว่าใน channel นะสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะไว้เจอคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า